พี่พิษเนี่ยนะคะปลูกสวนทุเรียนทั้งหมดนี้เนี่ยมีกี่ไร่คะแล้วก็มีกี่ต้นด้วยนะคะพี่
13 ไร่ค่ะ แล้วก็ประมาณ 300 ต้นค่ะ
300 ต้น และได้ข่าวมาว่าที่ผ่านมาเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ของเราสามเกลอเวิลด์แพลนท์แต่ว่าเป็นสูตรเดิมนะคะอยากที่จะให้พี่พิษนะคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยนะคะว่าใช้สูตรเดิมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างหรือว่าแก้ปัญหาให้กับเรายังไงบ้าง
ค่ะ ก็ใช้ฟื้นต้นนะคะตอนที่ทำมาปีที่แล้วมันต้นมันก็เป็นก้านธูปแล้วก็มาใช้ชุดคู่หูพ่นทางใบแล้วก็พ่นโคนด้วยต้นที่ป่วยๆอ่ะต้องใช้คู่หู2ชุดต่อน้ำ1,000 ลิตร
ค่ะ
แล้วก็พ่นต้นป่วยมันทำให้จากที่ใบเหลืองๆใบก็ฟื้นขึ้นมา
ค่ะ อืม
และต้นก็ฟื้นขึ้นมาด้วย
อันนี้หมายถึงสูตรเดิมใช่ไหมครับ
สูตรเดิมค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยทุเรียนของเราอายุเท่าไหร่ครับตอนที่เราเริ่มใช้สูตรเดิมนะครับ
5 ปี
อ๋อทุเรียนอายุ5ปีแล้ว
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ทุเรียนอายุ
6
6ปีตอน5ปีก็คือว่ามีเรื่องของการที่ต้นโทรม
ค่ะ
แล้วก็ลักษณะของต้นเนี่ยไม่เป็นที่พึงพอใจตอนนั้นเรามาแก้ปัญหาการฟื้นตัวก็เห็นชัดที่สุดคือเรื่องไหนครับ
ใบก็เริ่มดีขึ้นเขียวขึ้นแตกยอดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็ต้นป่วยมันก็เริ่มหายถ้าใช้ทุกๆ7 วันนะสำหรับต้นป่วยต้องพ่นทั้งต้นทั้งกิ่งทั้งโคนต้นมันก็ฟื้นขึ้นมา
อันนี้ฟื้นมาเลย
ใช่ใบเหลืองทั้งต้นน่าดูนะเหลืองทั้งต้นเลย
โอ้ไม่ ครับอันนี้คือตอนที่เราใช้สูตรเดิมถูกไหมครับตอนนั้นนะครับพอเราใช้สูตรเดิมแล้วต้นมาดีใบมาดีแล้วผลผลิตเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ก็เนี่ยมามีดอกแล้วก็ดอกก็ตอนเป็นดอกดอกก็เยอะนะ
นะครับ
แต่ว่าตอนมาดอกบานฝนมันตก
อ๋อที่ตอนเราใช้สูตรดั้งเดิมนะ
ใช่
ก่อนหน้านั้นนะตอนที่อายุ4ปีที่ยังไม่ได้ใช้สูตรเดิมนี่นะฮะผลผลิตเราเท่าไหร่ครับ
24 ตันนะคะ
ลักษณะของผลของลูกอะไรเนี่ยทั้งที่ต้นมันก็โทรมถูกไหมครับแล้วก็มันยังไม่ได้รับการฟื้นฟูแต่ได้ผลผลิตมา24ตัน
ตอนเป็นตำลูกตอนครั้งแรกอ่ะมันก็ใบมันก็มาดีอ่ะมันทุเรียนสาวหลังจากเก็บลูกและต้นมันโทรม
ไอตอน24ตันนะเราเก็บลูกไปตอนนั้นเราใช้เคมีใช่ไหมครับเคมีล้วนๆเลย
ใช่ ใช่
ได้24ตัน
ใช่
ก็เลยทำให้เกิดอาการมีต้นโทรมถูกไหมครับพอหลังจากที่เรามาฟื้นฟูต้นหลังจากที่มันโทรมหลังจากเอาผลผลิตออกไปแล้วเนี่ยความโทรมเหล่านั้นน่ะเรามาแก้ไขด้วยสูตรเดิมถูกไหมครับของเวอร์แพน
ค่ะ ค่ะค่ะ
ตอนนั้นพอแก้ไขปัญหาคืออย่างที่เห็นเมื่อกี้ที่บอกเมื่อกี้ใบมาต้นมาใบเหลืองมาตอนนี้เห็นว่าเพิ่งมาใช้สูตรใหม่ใช่ไหมครับของเวอร์แพน
ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่งเป็นผงสีน้ำตาลเนี่ยนะฮะผมถามนิดนึงว่าตอนที่ได้มาใหม่เนี่ยเรามีความรู้สึกอย่างไรกับผลิตภัณฑ์ใหม่
ค่ะ ตอนได้สูตรใหม่มาแล้วก็ดอกมันเริ่มมาออกใหม่อีกรอบจากมันฝนตกมันร่วงไปหมด
อ๋อนั่นจากสูตรเดิมถูกไหมครับจากสูตรเดิมก็มีดอกมาแล้วแต่ฝนตกหนัก
ใช่ ฝนตกหนักบานแล้วมันติดน้อย
อ๋อ
มันร่วง
ก็คือเป็นปัญหาของสภาพแวดล้อมด้วย
สภาพแวดล้อมทั้งนั้นเลย
ครับเราก็เลยนำสูตรใหม่มาใช้
มัน จ้ะ
เวอร์แพนผงสีน้ำตาลนี่นะ
ผงสีน้ำตาล
มาใช้แล้วเป็นยังไงครับแก้ไขปัญหายังไงครับ
ดอกสวยเป็นดอกออกมาสวยดอกออกมาเต็มต้นอีกตาม
ก็เรียกว่าดอกเห็นทันใจเลย
ใช่แล้วก็ก่อนจะบานดอกก็สมบูรณ์ไม่ร่วงเลยตอนฝนตกมีสวนอื่นที่ว่าเขาไม่ใช้ตัวนี้นะเขาร่วง
ครับ
อีกรอบแต่ของ